โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ช่วงสุขภาพดีมีสุข ร่วมสร้างสุขภาพดีโดย เฟอร์เมนเต้คอมบูชา Sparkling Vinegar Tea
ถ้าเรามีเงินไม่ได้เยอะมาก แต่ก็พอมีแหละ แล้วเราอยากมีเงินที่ออกดอกออกผลไป เอาดอกเบี้ยมาใช้จนวันสุดท้ายของชีวิตเงินต้นเรายังอยู่ เกิดว่ามีอะไรฉุกเฉินเราสามารถใช้ได้ ขอคำแนะนำเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ได้ไหม ขอเสียงปรบมือต้อนรับดรศุภวุฒิสายเชื้อค่ะ ที่ปรึกษากลุ่มการเงินเกียรตินาคินภัทรเชิญค่ะพี่เปลี่ยนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาคุยเรื่องลงทุน ผมอยากคุยเรื่องสุขภาพด้วยซ้ำแต่หญิงเขาไม่ให้คุยนะครับ แต่ขอนิดเดียวที่เรากินผักเยอะๆเนี่ยมันจะมีไฟเบอร์ ไฟเบอร์เนี่ยร่างกายเราไม่ได้ย่อยนะ เราไปให้แบคทีเรียดีของเราได้กินอาหารดีนะครับ กินไฟเบอร์เยอะๆ กินผักเยอะๆครับ ผมขออนุญาตกลับมาเรื่องของผม เรากลัวอยู่สามอย่างนะครับ ตายแบบหรือตายไม่ดี เรากลัวภาษีกับเรากลัวว่าเราเอ่อเงินหมดก่อนตายจริงไหมหลักๆมีอยู่แค่สามอย่างนั่นแหละ นะครับ ข้อสองผมช่วยไม่ได้ ภาษีก็จ่ายกันไป แต่ว่าสองเรื่องเนี่ยผมคิดว่าเราต้องให้ความสำคัญสมัยก่อน ไม่ต้องให้ความสำคัญปีหนึ่งเก้าห้าศูนย์ ตอนนั้นเนี่ยที่อเมริกายกอย่างตัวเลขเขามีเนี่ย คนอายุหกสิบห้าปีเนี่ยอยู่ต่อได้แค่อีกสิบสองปีเท่านั้นเองแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับที่อเมริกาตอนนี้โอกาสที่จะอายุถึงเก้าสิบเนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วดีไม่ดีอาจจะมีโอกาสที่คนจะอยู่นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นคิดไว้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ เกษียณหกสิบเนี่ยบวกไปอีกสามสิบ บวกไปอีกสามสิบนะครับเงินต้องพอให้อีกสามสิบปีนี่เป็นการที่อเมริกาเข้าไปเข้าไปเปมาว่าคนที่เกษียณไปแล้วพลาดอะไรบ้างเกือบทุกข้อคือ คุณลงทุนเนี่ยได้ผลตอบแทนต่ำเกินไปนะครับได้ผลตอบแทนต่ำเกินไปนะคือเงินไม่พอนะครับส่วนใหญ่เงินไม่พอที่ลงทุนเสี่ยงเกินไปเนี่ยข้อสิบนะพวกเราจะกลัวความเสี่ยงเกินไปนะครับย้ำกลัวความเสี่ยงเกินไปแล้วก็บางทีก็จะลืมว่าค่าใช้จ่ายตอน ป่วยมันแพงมาก กลับไปดูตัวเลขประเทศไทยเรานะครับ คนไทยที่อายุหกสิบ ปีแล้ว นี่ข้อมูลของปี สองพันสิบห้า ตอนนี้มัน สองพันยี่สิบสาม เก่าไปเกือบ สิบ ปีแล้ว แต่คนไทยอายุ หกสิบ ปีเนี่ย หกสิบ ปีแล้วเนี่ยนะครับ จะอยู่ต่อได้อีกผู้ชายอยู่ต่อได้อีก ยี่สิบสอง ผู้หญิง ยี่สิบห้า ฉะนั้นผู้ชายไทยเนี่ย แปดสิบสองถึงแปดสิบห้า อยู่ได้ค่อนข้างแน่เลย เราดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี อันนี้เป็นข้อมูลของเอ่อมหาลัยฮาร์วาร์ดที่เขาติดตามดูเอ่อบุคลากรทางการแพทย์ อายุ ห้าสิบ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ผู้หญิงจะอยู่ต่อได้อีก สี่สิบสามจุดหนึ่ง ผู้ชายอยู่ สามสิบเจ็ดจุด ก็ เก้าสิบ ปี ห้า ข้อเนี่ยผมคิดว่าพวกเราในห้องนี้ทำกันเกือบหมดนะครับ หนึ่ง ไม่สูบบุหรี่ สอง เอ่อ ดื่มเหล้าเพียงพอควร สาม ออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที สี่ กินอาหารที่ดี แล้วก็ ห้า คุมน้ำหนัก นักวิ่ง งานวิจัยบอกว่านักวิ่งเนี่ยจะเดี้ยงช้ากว่าคนที่ไม่วิ่ง สิบหก ปีนะครับ อยากให้คุณภาพของชีวิตดีเนี่ยเดินเยอะๆ วิ่งเยอะๆนะครับ เพราะว่าในที่สุดแล้วเราใช้ขานี่เป็นหลัก สมมติว่าผมมีเงินอยู่ สิบ ล้านบาท ใช่ไหมครับ ผมอยาก อืม เอาผมปลอดภัย ปลอดภัย ปลอดภัย ฝากธนาคาร
เก็บแบงค์เก็บแบงค์
สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ยังแทบจะไม่ได้นะครับ แต่สมมติว่า สองเปอร์เซ็นต์ แล้วผมจะจ่ายเงินแค่ ผมจะใช้เงินแค่เดือนละ สี่หมื่น ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย เงินนี้มันจะอยู่ได้แค่ ยี่สิบหกจุดแปดเก้า ปีนะครับ เพราะว่าอะไรจะเห็นว่าดอกเบี้ยเนี่ยออกมาได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าดอกเบี้ยได้ สามจุดห้า
เพิ่มมาอีก หนึ่งจุดห้า
แค่ หนึ่งจุดห้า มันจะอยู่ไปได้ สามสิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ปีเลยนะ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่จนกระทั่ง สามสิบ ปี เงินมันยังเหลืออยู่ สาม ล้านบาทนะ ลงทุนอะไรนะครับ ลงทุนอะไรที่ให้ผลตอบแทน ในใจผมอยากให้พวกเราได้เงินผลตอบแทนสักประมาณ สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ อะไรที่ได้ผลตอบแทน ห้า หกเปอร์เซ็นต์ ต้องยอมรับนะครับว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นที่หุ้นหมดเลยเนี่ย นี่คือข้อมูลจริงผลตอบแทนการลงทุนหุ้นใน ห้า ปีที่ผ่านมา สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ต้องถือยาวต้องเงินเย็น ไล่ไปนะครับ ไล่ไป จะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของอเมริกา สิบสี่จุดเจ็ด จะเป็น Stoxx หกร้อย ที่ที่ยุโรปจะเป็น นิเคอิ อะไรต่างๆ ข้อที่เป็นข้อยกเว้นอันเดียวคือจีน คือจีน ห้า ปีที่ผ่านมา คนที่ลงทุนในจีน ห้า ปีจะขาดทุนปีละ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้นไทยก็ต้องยอมรับว่าน่าผิดหวัง เพราะว่าช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาโตเฉลี่ย จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง ถ้าจะลงทุนตราสารหนี้บอกไม่อยาก อยากไม่อยากเสี่ยง ก็ต้องบอกว่าก็ ผลตอบแทนไม่ได้สูงนักในอดีตนะครับ ทั้งโลกได้ได้แค่ หนึ่งจุดสาม เองไม่พอ ถ้าจะไป High Yield ก็คือพันธบัตรที่เสี่ยงสูงถึงจะได้ สามจุดแปด แต่ในอนาคตคงดีขึ้น ตรงนี้น่าจะได้ผลตอบแทนดีขึ้นนะครับ อีกแนวทางที่คิดคือไปลงทุนในราย sector sector ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ผมเรียงมาให้นะครับ มีอยู่หลักๆประมาณนี้แหละ อันที่ดีที่สุดคือ Information Technology คือเทคโนโลยี สิบ ปีเฉลี่ยปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ ที Service นี่คือให้บริการด้านเทคโนโลยี สิบสองจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ Consumer Discretionary ก็คือรายจ่ายที่พวกเราชอบใช้จ่ายซื้อของอะไรอย่างที่เราอยากได้ ไม่ใช่ของที่เราต้องกินต้องใช้เนี่ย ก็ดี สิบ กว่าคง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 สงสัยซื้อกระเป๋าถือกันนะสงสัยผมว่า Healthcare ก็ไม่แย่เลย แต่สังเกตนะครับ sector ที่ดีเนี่ยท่านได้เกิน หกเปอร์เซ็นต์ สบายๆเลยนะครับ วิธี blend port เนี่ยไม่ใช่เล่นหุ้นรายวัน แบ่งว่าคุณจะเอาเป็นเงินสดเท่าไหร่ เก็บเอาไว้เพื่อใช้เป็นหุ้นสัดส่วนเท่าไหร่ หุ้นสัดส่วนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผลตอบแทนก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอหุ้นทั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ท่านก็น่าจะได้ผลตอบแทนประมาณสักหก
หมายความ blend port หมายความว่าจะต้องแนะนำว่าแต่ละคนลงทุนไม่เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ ใครอยากรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่
อ๋อ
ใช่ไหมครับอ่ะ
ค่ะ
รับความเสี่ยงได้เท่าไหร่ ก็คือผลดำเนินการในอดีตเนี่ย ปีที่อ่ะอย่างกรณีนะครับ ปีที่แย่ที่สุด ลบ หกเปอร์เซ็นต์ รับได้ไหม โอเค ปีที่ดีที่สุด ยี่สิบจุดหก รับได้แน่นอน ใช่ไหมครับ เฉลี่ยเราหวังว่าคุณจะได้ หกเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะมองอีกแบบหนึ่งก็ได้ งั้นใส่เป็นสาม สาม สาม สามถังก็ได้ เอาถังที่ถังสำหรับใช้ ห้า ปี ห้า ปีแรก ห้า ปีที่สอง แล้วก็ สิบห้า ปีสุดท้ายก็ได้ อะไรอย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับ ลด สิบ ปีที่สอง แล้วก็ สิบห้า ปีสุดท้ายก็ได้ แต่ละถังถังนี้ก็จะเอาที่มีผลตอบแทนน้อยหน่อย แต่ว่าใช้ไปจนหมดถังแรก แล้วก็ไล่ไปถังสอง ถังสาม ก็ได้ถังสามเนี่ยในเมื่อเราเริ่มใช้ สิบห้า ปีเนี่ย อันนี้จะพอร์ตจะ aggressive ได้ จะถือหุ้นเยอะๆได้ อันนี้ใช้ใช้ growth stock ได้เลย จะเอาหุ้นที่หวือหวาหน่อยได้เลย เป็นต้น ก็เป็นแนวแนวคิดแบบนี้ที่สามารถจะใช้ทำได้ ยกตัวอย่างเนี่ยผมยกตัวอย่างว่ามี สิบห้า ล้านบาท ก็ไล่ไปเรื่อยๆ แต่ละปีเนี่ยก็ใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กระป๋องนี้ก็ใช้ไปเดือนละ เจ็ดหมื่น ก่อน กระป๋องนี้ก็เดือนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน กระป๋องนี้เดือนเดือนละ แปดหมื่น เป็นต้น แล้วก็จะคำนวณออกมาก็จะได้
อาจารย์อาจารย์เคยทำวิจัยไหมคะว่าคนเราอายุมากเดือนหนึ่งควรใช้เท่าไหร่
พอดีพอดี เอางี้ดูข้อมูลนะครับ ตอนเริ่มต้นเราใช้ได้หรอไม่กี่หมื่นหรอก เพราะดีไม่ดีเรามีงานพาร์ทไทม์ด้วย แต่ไอ้ตอนปลายๆเนี่ยสิ ส่วนใหญ่ประมาณสัก สามสี่ ปีสุดท้ายเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายเฉพาะเรื่องเรื่องของเรื่องสุขภาพเรื่องดูแลสุขภาพ ห้า ปีสุดท้ายเท่ากับ สี่สิบ ปีก่อนหน้า ถึงจะเป็นอันนี้ไง ที่ กะว่าเราจะเราจะอยู่ถึงอีก สามสิบ ปีเนี่ยแต่มันต้องอยู่เหลือเกินไงฉะนั้น สามสิบ ปีแล้วยังเหลือเกินสักสามล้านเนี่ยตรงนี้แหละคือเงินที่อาจจะต้องใช้ในช่วงนั้น
อ๋อเงินที่เหลือเอาไว้ใช้
ใช่ ใช่ถ้าสมมติเราอยู่ๆหลับไปตายไปเลย ลูกก็โชคดีได้สามล้าน แต่ถ้าเกิดเราต้องพะงาบพะงาบเข้าโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายแพงหน่อย สองสาม ปีสุดท้าย ก็ยังมีเงินในนี้อยู่ ย้ำนะครับเราจะ ทำ financial planning เรากำลังจะวางแผนการใช้เงินของเราตอน สามสิบ ปีสุดท้ายของชีวิต ก็ใช้ข้อมูลพวกนี้ใช้ความรู้ของน้องเขาพวกนี้มา ประเมินทำพอร์ตนะครับ แต่ละพอร์ตจะมีสัดส่วนของการลงทุนไม่เท่ากัน ย้ำนี่เฉลี่ยประมาณหุ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยกตัวอย่าง
มีแนวคิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา